สวัสดีครับ นี่เป็นการรีวิวนะครับสำหรับสินค้านะครับที่ผมจะลงขายนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นตัว Behringer นะครับผม รุ่น ยู เอ็ม ซี นะครับ สองศูนย์สี่ เอช ดี นะครับ แล้วก็จะลงขายคู่กับตัวนี้นะครับผม จะเป็นไมค์ Behringer นะครับผม รุ่น เอ็กซ์ เอ็ม นะครับผม แปดห้าศูนย์ศูนย์ นะครับผม อันนี้นะครับเป็น รุ่น Ultra Voice นะครับ จากแบรนด์ Behringer นะครับ นี่นะครับก็จะเป็น ตัว Voice นะครับ เพราะตัวนี้มันใหม่มากเลยนะครับ มาครบกล่องนะครับ พร้อม ขาจับนะครับ ขาจับไมค์นะครับ ตัว Behringer ตัวนี้นะครับผมมันจะเป็นสอง in นะครับ ซึ่งจะเป็นสอง out ก็ได้นะครับ หรือสี่ out ก็ได้นะครับ เพราะว่า ทาง ด้านหลังของเขานะครับ มันจะมี out มาสี่ out นะครับผมสำหรับ playback out นะครับ ตัวนี้นะครับสามารถจะ control ตัว A นะครับผมกับตัว B นะ มันจะ control ได้นะครับ ว่า เราจะสลับนะครับจากปุ่มด้านหน้านะครับ มันจะมี A B เนาะ ก็จะมีพอร์ต ยู เอส บี นะครับ เป็น Type B นะครับ to A แล้วก็พอร์ต MIDI นะครับ อันนี้ผมบอกเลยนะครับว่า หลายๆช่องเนี่ยจะชอบบอกว่ามันเป็นช่องเก่านะครับ ช่องสำหรับอุปกรณ์เก่าๆ อยากจะบอกว่าอุปกรณ์ใหม่ๆนะครับ ออกมาในปีนี้พศนี้นะครับ ก็ยังมีช่อง MIDI อยู่นะครับ เพราะว่า MIDI เป็นการพูดคุยนะครับ ใน ระบบดิจิตอลนะครับ กึ่งอนาล็อกในสมัยก่อนนะครับ ซึ่งก็ยังคงมีการใช้งานอย่างแพร่หลายนะครับ แล้วก็ใช้งานในระดับ professional นะครับ อุปกรณ์ professional ส่วนใหญ่ ก็มี MIDI ทั้งหมดนะครับ ต่อมานะครับก็จะเป็นพอร์ต อ่าจะเป็นช่องนะครับที่จะเป็นจ่ายไฟนะครับ สี่สิบแปด โวลต์นะครับ Phantom นะครับ แล้วก็ตัวนี้จะเป็น Main Out นะครับสำหรับต่อหลักเลยนะครับ แล้วก็จะเป็นช่อง Insert นะครับ ช่อง Insert ตัวนี้นะครับอ่าผมได้ลงวิดีโอ ไม่ใช่สิ ลงลิงก์นะครับ ลงลิงก์วิดีโอไว้นะครับว่า มันใช้งานยังไงนะครับ หลักๆก็คือถ้าเรามีเอฟเฟกต์ร้องหรือเอฟเฟกต์อื่นๆนะครับ ภายนอก เราก็สามารถจะเสียบเข้าที่ช่องนี้นะครับ ก็คือดึงเสียงเลยนะครับ ผมจากอุปกรณ์ภายนอกอะที่เป็นเอฟเฟกต์เข้ามาใช้นะครับ ถ้า งงนะครับก็แนะนำให้ดูคลิปนะครับ ที่ผมแปะไปนะครับ จะง่ายนะครับ แล้วก็ ตัวนี้นะครับผมมันจะเป็นประกันในไทยนะครับของ Bose นะครับผม ก็จะระบุเดือน สิบสอง นะครับ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับ ตัวนี้ก็ประกัน หนึ่ง ปีนะครับ ก็ จะได้ประมาณ สิบเอ็ด เดือนกว่าๆนะครับ ประกันนะครับ มันใหม่มากนะครับตัวนี้นะครับ แล้วก็ทางด้านหน้านะครับ ผมก็จะมีช่อง เอ็กซ์ แอล อาร์ นะครับ จะเป็น เอ็กซ์ แอล อาร์ สอง ช่องนะครับ ตัวนี้นะครับจะเขียนว่า Midas Preamp นะครับ ตัว Midas นะครับสำหรับคนที่ไม่รู้จักก็คือ Midas เป็นคนที่ขาย มิกเซอร์นะครับเป็นระบบตัว mix ตัวมิกเซอร์นะฮะที่อุปกรณ์สำหรับระดับมืออาชีพเลยนะ ซึ่งซึ่งตัวนี้เนี่ยเขามีชื่อเสียงมากๆนะครับแต่ว่า สุดท้ายแล้วนะครับอาจจะเพราะความอินดี้ของเขาเองนะครับก็ก็ตอนนี้ก็ใครรวยกว่าก็ซื้อไปนะครับก็จะเป็นบริษัท Behringer นะครับเขาก็ไปซื้อตัวนี้มานะครับ นะฮะบริษัท Midas พอซื้อมาปุ๊บก็เลยดึงเฉพาะภาค preamp นะครับ เฉพาะนะฮะเฉพาะภาค preamp นะครับเอามาใส่ใน Audio Interface ตัวนี้ นะครับซึ่งหลายๆค่ายก็จะมี preamp เป็นของตัวเองนะครับอย่างอย่างเช่นค่ายอ่า Steinberg นะครับอันนั้นก็จะเป็น D ดี พี มั้งครับจากจาก Yamaha เนาะอันนี้อันนั้นผมก็ใช้อยู่นะครับ แล้วก็จะมีตัว Crystal Pre หรือเปล่านะจาก M Audio นะครับแล้วก็จะมี ตัว Edilo นะครับก็คือ Roland นั่นแหละอันนั้นก็จะมี pre ของตัวเองเหมือนกันนะครับ Focusrite ก็มีนะ นะครับดังนั้นพวกนี้เนี่ยมันจะเป็นการบ่งบอกนะครับว่าเนี่ยเป็นรุ่นใหญ่แล้วนะ เราใส่มาให้แล้วนะ นะครับถ้าใหญ่กว่านี้ราคามันก็จะแพงกว่านี้ไปอีกนะครับ ต่อมานะครับก็จะเป็นช่องนะครับผม เกณฑ์หนึ่งนะครับผมแล้วก็ไฟแสดงสถอ่าไปเป็นไฟแสดงสถานะนะครับก็คือจะเป็น ไฟสัญญาณนะครับผมแล้วก็จะเป็นไฟ clip clip ก็คือสัญญาณที่มัน peak แล้วนะครับ ส่วนตรงนี้นะครับก็จะเป็นสัญญาณที่จะบอกว่าสัญญาณที่เข้าทางช่องนี้นะครับหรือช่องนี้เนี่ย เป็นไลน์นะครับ เป็นสัญญาณไลน์นะ หรือ instrument นะครับอ่าไม่ใช่ไม่ใช่อันนี้นี่จะเป็น line line กับ insert นะครับสำหรับตัวตัวนี้เนาะ แล้วก็อีกตัวหนึ่งก็คือจะเป็น patch นะครับอันนี้ผมไม่แน่ใจว่าจะเป็นลบสิบหรือเปล่านะครับซึ่งปกติ patch จะเป็นลบสิบ ดี บี นะครับ ช่องที่สองก็จะเหมือนกันนะครับ ต่อมานะครับก็คือจะเป็นช่องสถานะของ MIDI นะครับบอกว่าสัญญาณช่องของ MIDI เนี่ยมีสัญญาณเข้ามาไหมหรือสัญญาณส่งออกไปหรือเปล่า นะครับก็จะดูจากช่องนี้เนาะแล้วก็สัญญาณ mono กับสเตอริโอนะครับมันก็คือกรณีที่ว่า เราอัดบันทึกเสียงเข้าไปนะครับ แล้ว มันออกข้างเดียว นะครับหรือเราไปเลือก Input นั้นๆนะครับให้มันเป็นสเตอริโอ แต่เราแต่เราดันเสียบข้างเดียวเนี่ยหูฟังนะครับ มันจะแสดงออกหรือลำโพงเราเนี่ยมันจะแสดงออกแค่ข้างเดียว นะครับเมื่อเรากด mono เนี่ยจะทำให้สัญญาณนะครับออกสองข้าง หรือนะครับใช้ในกรณีที่ mix นะครับแล้วเราอยากจะรู้ว่า stereo image ของเรานะครับมันกว้างขนาดไหนนะครับก็ทำการกดตัวนี้นะครับ พอสัญญาณสเตอริโอนะครับซึ่งถูก pan ซ้ายขวาเนี่ยเมื่อเอาเอาสัญญาณทั้งสองข้างนะครับ ทั้ง L และ R มารวมกันแล้วเนี่ย มันก็จะเป็นสัญญาณ mono เนาะมันจะอยู่ตรงกลางนะครับทำให้เรารู้ได้ว่า ถ้าเราฟังเพลงนี้หรือเพลงนั้นๆนะครับเมื่อเป็นระบบ mono เสียงจะออกมาเป็นเช่นไรนะครับมีการขาดหายของเสียงอะไรไปบ้างหรือเปล่าอันนี้ก็เป็นเบื้องลึกเนาะในการ mix นะครับเราไม่ขอลงลึกนะครับ ต่อไปก็จะเป็นช่องอ่า mix นะครับอันนี้ก็คือจะเป็นสัญญาณฝั่ง Input นะครับก็คือจะให้ Input ดังกว่านะครับ ช่องนี้นะ แล้วก็สัญญาณที่ชื่อว่า พี บี นะครับ ก็คือ playback นะครับ คือสัญญาณที่เล่นอยู่อ่ะ อาจจะเป็นอ่า ดี เอ ดับเบิลยู นะครับ ก็คือพวก Cubase อ่า อะไรล่ะ <laughs> Cakewalk Pro Tools อ่าหรืออะไรก็แล้วแต่นะครับ ที่คุณใช้ในการบันทึกเสียงนะครับ Ableton อะไรอย่างนี้นะครับ หรือตอนนี้ก็ที่มาแรงมากๆ ก็จะเป็นตัวอ่า Studio One นะครับ ก็จะเป็นการบอกนะครับว่าเราจะให้ด้านไหนมากกว่ากันนะครับ แล้วต่อไปก็จะเป็น Main Out นะครับ Main Out นี่ก็คือจะเป็นภาคลำโพงนะครับ ก็คือตัวลำโพงเนี่ยจะดังหรือจะเบาก็ปรับ balance เอาตรงนี้นะครับ ถ้าเป็นรุ่นถูกๆเนี่ย ตัว Main Out เนี่ยนะครับกับตัว phone นะครับ สังเกตนะครับกับช่อง phone เนี่ยจะใช้ช่อง ตัวนี้อันเดียวกัน <laughs> ซึ่งซึ่งมันจะทำให้เกิดปัญหาก็คือว่าเราอยากได้หูฟังดังกว่านี้ แต่มันกลับกลายเป็นว่ามันไปเอาลำโพงให้ดังขึ้นด้วยนะครับ ซึ่งซึ่งตัวนี้เนี่ยจะมีประโยชน์มากนะครับสำหรับ คนที่ใช้งานอย่างจริงจังนะครับ และจะรู้สึกไม่ขัดใจนะครับ เพราะว่ามันทำการแยกมาให้แล้วอย่างอิสระเลยนะครับ ส่วนตัวนี้นะครับมอนิเตอร์ที่เขียนว่า A กับ B นะครับ ก็อย่างที่ผมแจ้งไปนะครับว่า มอนิเตอร์ A กับ B เนี่ยก็คือถ้าเราต่อช่องข้างหลังนะครับ ที่มันเขียนว่า A กับ B ตัวนั้นนะครับ มันก็จะเท่ากับสามอ่ามันจะเท่ากับหนึ่ง สอง แล้วก็สาม สี่นะครับ ก็คือเราเราสามารถจะฟังสลับได้ อย่างเช่นเรามีลำโพงมากกว่าหนึ่งคู่ไงครับ เราก็สามารถจะสลับจากตรงนี้ได้เนาะว่า เสียงที่เรา mix เนี่ยระหว่างลำโพงตัวเนี้ยกับลำโพงอีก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 ชุดหนึ่งเนี่ย มันโอเคหรือยัง นะครับ มันเกินไปหรือเปล่า ต่อมานะครับก็จะเป็นไฟสถานะนะครับ ที่ชื่อว่าไฟ power นะครับ ตัวนี้นะครับก็จะเป็นสถานะว่าอุปกรณ์ของเรานะ ทำการเชื่อมต่อแล้ว นะครับ ส่วนเสียงดังหรือไม่ดังนั้นอีกเรื่องนะ แต่เป็นการบ่งบอกว่าอุปกรณ์ของเรานั้นนะ ได้ทำการเสียบสายแล้ว และก็มีไฟมาเลี้ยงในวงจรแล้วนะครับ แล้วก็ตัวข้างล่างนะครับก็คือจะเป็นไฟบวก สี่สิบแปด โวลต์นะครับ ก็คือไฟ phantom นะครับ สำหรับอุปกรณ์ประเภท ไมค์คอนเดนเซอร์นะครับ หรือ นะครับอุปกรณ์อื่นๆที่ต้องการไฟเลี้ยงจาก สี่สิบแปด โวลต์ตัวนี้นะครับ ก็ สามารถดูสถานะตรงนี้ได้นะครับ ว่าเราเปิดหรือปิดเอาไว้นะครับ ก็ เป็นเรื่องที่ดีนะครับ ว่ามีมีมีไฟสถานะบอก เพราะว่า อย่างบางคนก็จะมีไมค์แพงๆเนาะไมค์พวกไมค์ ribbon อย่างเงี้ย ไมค์ ribbon นี้ถ้าใครเปิดไฟ phantom ไว้นี่แล้วเสียบนี่คือ จบนะครับ เรียบร้อยนะครับ ก็อัญเชิญได้เลยนะครับ เผาได้เลยนะครับ เพราะว่า มันเป็นอะไรที่ ไม่รับเลยนะครับ เพราะว่ามันเป็นระบบวงจรที่ ไม่ได้ไม่ได้ต้องการไฟเลี้ยงนะครับ พอมีไฟใส่เข้าไปในวงจรเนี่ยเขาก็จะ พึบทันทีนะครับ วงจรก็จะพังไปเลยนะครับ เสียหายนะครับ ตัวนี้ก็ ถือว่าดีนะครับ ที่มันยังมีไว้แจ้งนะครับ แล้วก็ช่อง หูฟังนะครับ ผมก็จะเป็นช่อง หกจุดสาม นะครับ หรือ หกจุดห้า นะครับ ตัวนี้ก็ยัง หามาตรฐานจริงๆไม่ได้นะครับ ว่ามันควรเรียกเท่าไหร่กันแน่นะครับ ก็หลักๆก็จะเป็นประมาณนี้นะครับผมส่วนส่วนไมค์ gain เนี่ยนะครับผมผมลองแล้วเนี่ยมันค่อนข้างเสียง ค่อนข้างเคลียร์มากเลยนะครับถ้าผมมีเวลานะครับ ผมจะทำการรีวิวนะครับคลิป อีกคลิปหนึ่งนะครับ เพื่อฟังเสียงนะครับว่าตัวใหม่จาก ตัวไมค์ดาร์ทเนี่ยเสียงมันดีขนาดไหนนะครับผมมีไมค์อยู่ประมาณ สี่ห้า ตัวนะครับอาจจะเทียบกับ Behringer ตัวนี้ให้ดูด้วยนะครับว่าเสียงเป็นอย่างไรแต่ขอผมมีเวลาหน่อยเนาะอันนี้ผมขอลงขายก่อนนะครับ นะก็จะประมาณนี้นะครับผมกับอุปกรณ์ตัวนี้นะครับผมว่า ในราคานี้เนี่ยคือเอาง่ายๆเลยนะครับว่าตัว ตัว Behringer เนี่ยไม่แจกซอฟต์แวร์เลยนะครับคือไม่ทำแผ่นแจกไม่ทำใดๆทั้งสิ้นนะครับ ไม่แจกเลยก็คือตัวเองอัดสเปคมาแบบเต็มๆนะครับผมว่าแค่เฉพาะภาคปีใหม่เนี่ย กับภาคปีของหูฟังเนี่ยผมว่าก็ก็ค่อนข้างคุ้มแล้วนะครับเพราะว่า หูฟังเนี่ยขับได้ แรงมากๆนะครับผมใช้ หูฟังที่เป็นแปดสิบโอห์มอยู่นะครับขับแบบผมเปิดประมาณเที่ยงนะครับก็ดังสนั่นแล้วนะครับซึ่งปกติยี่ห้ออื่นที่ผมใช้เนี่ยนะครับไม่ว่าจะเป็นอ่า อี ดี โล นะครับ เป็น Focusrite นะครับตัว Sapphire นะครับตัวแรกๆเลยนะผมยังมีอยู่แล้วก็จะเป็นอีกตัวหนึ่งก็คือจะเป็นตัว เป็นตัวนี้นะครับ จะเป็นตัวนี้นะครับผมตัวนี้นะครับจะเป็น Steinberg นะครับ ยู อาร์ สี่สิบสี่ นะครับก็ เอ่อ ก็ขับไม่ค่อยแรงเท่าไหร่ <laughs> นะครับก็ต้องบอกกันเลยนะครับว่ามันมันขับไม่ค่อยแรงเท่าไหร่นะครับแต่ว่าตัวนั้นก็คือจะเด่นกว่านิดนิดนึงนะครับแต่ว่าราคามัน คือหมื่นกว่าบาทนะครับ ดังนั้นอย่ามาเทียบกันนะครับเพราะว่าลูกเล่นและฟีเจอร์ทั้งหมดนะครับ มัน ขึ้นอยู่กับราคานะครับอ๋อแล้วก็บอกว่าถ้ามันดีขนาดนี้ทำไมไม่ใช้นะครับ ผมขอพูดตรงนี้เลยนะครับขอพูดในคลิปเลยนะครับผมเป็นพ่อค้านะครับ ดังนั้นนะครับสินค้าที่ผมได้มานะครับผมก็ต้องลงขายนะครับ เพราะว่าถ้าเป็น ถ้าผมไม่ลงขายเนี่ยนะครับมันก็จะลำบากนะครับเพราะว่าเราเป็นพ่อค้านะครับ แล้วก็สินค้าที่เราได้มานะครับเราก็จะทำการ test ให้แล้วนะครับ test ให้อย่างจริงจังเลยนะครับว่ามันใช้งานได้จริงๆ แล้วก็สำหรับตัวนี้นะครับประกันก็ยังมีนะครับสำหรับ สินค้าเนี่ยผมมีแค่ตัวเดียวนะครับผมมีแค่ชุดเดียวนะครับ ไม่มีที่อื่นอีกแล้ว รีวิวเนี้ยก็คือถ้าเกิดว่า สินค้าถูกขายไปแล้วเนี่ยก็ขอให้มันยังคงอยู่นะครับเพราะว่ารีวิวเนี่ยผมเห็นว่า หลายๆที่นะครับเขาก็จะชี้ให้ดูชี้ให้ดูแล้วเขาก็พูดอะไรกันก็ไม่รู้นะครับซึ่งซึ่งอย่างบางทีเนี่ย ผมผมมองว่ามัน มันจะทำให้เกิดค่านิยมผิดๆนะครับอย่างเช่นช่อง MIDI เนี่ยอันนี้ผม ผมค่อนข้างเคืองมากเลยนะครับเพราะว่าหลายๆคนก็จะบอกว่ามัน มันเป็น port แก่ๆนะครับ port เก่าๆอ่ะผมว่ามันไม่ใช่นะครับอุปกรณ์ทุกวันนี้ ถ้าคุณเห็นนะครับมันมีพอร์ต MIDI ทั้งหมดนะครับเพราะว่าการสั่งงาน MIDI คือทำให้มันคุยกันได้นะครับอย่างเช่นผมจำจากอุปกรณ์ตัวที่หนึ่งนะครับจำจาก sound card เนี่ยไปตัวที่สองไปตัวที่สามไปตัวที่สี่เนี่ยผมสามารถทำให้มันคุยกันได้หมดเลยนะครับทั้งสี่ชิ้น นะครับ มันเป็นอะไรที่อัศจรรย์มากนะครับ มันมันไม่ใช่ของเก่าๆแล้วของแก่ๆอย่าง ที่น้องๆหลายๆคนว่ากันนะครับ อันนี้ผมขอจบ คลิปนะครับ อันนี้เรียกว่า รีวิวแล้วกันนะครับ โดยคร่าวๆนะครับ ประกอบการขายนะครับ อันนี้เราก็มีเครดิตในการขายนะครับ อันนี้ผมจะทำการลงบนช่อง YouTube นะครับ ขอบคุณนะครับที่รับชมและรับฟังผมมาถึงตอนนี้นะครับ ขอบคุณมากๆครับ และ ท่านใดที่สนใจนะครับ ผมจะทิ้งลิงก์ไว้ทางด้านล่างนะครับ ถ้าสินค้าหมดคือหมดนะครับ ผมมีแค่ ชิ้นเดียวนะครับ หรือชุดเดียวนะครับ เพราะว่าผมมีตัว Audio Interface ตัวนี้นะครับ กับตัวไมค์นะครับ มันมาด้วยกันเลยนะครับ พร้อมกล่องใหม่กิฟนะครับ ประกันเหลือประมาณ สิบเอ็ด เดือนกว่าๆนะครับ ขอบคุณมากครับผม สวัสดีครับ